วิธีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แบบส่วนตัว ไม่ให้คนอื่นมากดไลค์ให้ใช้วิธีนี้เลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป Facebook จากนั้นนะครับให้มากดคีย์สามคีย์ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับให้มากดดูโปรไฟล์ของคุณ จากนั้นนะครับมันจะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะเรามาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันครับ ให้กดไปที่รูปกล้องตรงรูปโปรไฟล์แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกเมนูเลือกรูปโปรไฟล์ โอเคครับ ต่อไปเพื่อนๆก็เลือกรูปภาพที่อยู่ในมือถือของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นภาพนี้แล้วกันเนาะ ก็กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาติ๊กถูกตรงนี้ออกนะครับ ที่มันเขียนว่าแชร์การอัปเดตของคุณไปยังฟีดข่าว เสร็จแล้วให้กดปุ่มบันทึกตรงนี้เลย โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับอัปโหลดรูปภาพโปรไฟล์เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆนะครับรีบกดไปที่รูปโปรไฟล์เพื่อนๆหนึ่งที ต่อไปให้มากดดูรูปโปรไฟล์ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้มากดจุดสามจุด และเลือกเมนูแก้ไขความเป็นส่วนตัว ในหน้านี้นะครับให้กดดูเพิ่มเติม และกดเลือกการแสดงผลนะครับเป็นเฉพาะฉัน จากนั้นให้กดย้อนกลับ และกดย้อนกลับในหน้านี้อีกหนึ่งที่ โอเคครับ ต่อไปนะครับแนะนำให้เพื่อนๆกดไปที่รูปโปรไฟล์อีกหนึ่งที่ จากนั้นให้กดไปที่ดูรูปโปรไฟล์ตรงนี้เลย และให้เพื่อนๆนะครับมาสังเกตตรงข้างล่าง ชื่อ Facebook ของเพื่อนๆนะครับว่ามันเป็นรูปกุญแจแบบนี้หรือไม่ ถ้ามันเป็นรูปกุญแจแบบนี้นะครับก็แสดงว่าตอนนี้นะครับรูปภาพโปรไฟล์ที่เพื่อนๆได้เปลี่ยนไป จะเป็นการแสดงผลในรูปแบบของเฉพาะฉัน ถ้าเป็นการแสดงผลแบบเฉพาะฉัน คนอื่นนะครับจะไม่สามารถกดไลค์รูปภาพ รวมไปถึงแสดงความคิดเห็นในรูปภาพที่เพื่อนๆเปลี่ยนไปเมื่อกี้ได้นะครับก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ Facebook แบบส่วนตัวไม่ให้คนอื่นกดไลค์นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ